วันนี้เราจะมาทดสอบแผง 200 วัตต์นะครับ กับ ปั้มน้ำ Saeflo 3500 GPH นะครับ 12 โวลต์ตัวนี้ แต่แผงนี้จะเป็น 21 โวลต์นะครับ ถ้าไม่ได้ต่อ แต่ว่าถ้าต่อแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ความแรงมันจะ เท่าไหร่ ตอนนี้ประมาณเที่ยงนิดๆครับแดด โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อนิดแป๊บนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ต่อสาย ปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูกันครับนะครับ แดดตอนเที่ยง น้ำที่ได้ก็ แรงใช้ได้ครับ แรงใช้ได้แรงใช้ได้นะครับ ตอนนี้ พอที่จะ ใช้งานได้ครับ ใช้งาน พรวนบ่อปุ๋ย ผักไฮโดรเรานะครับ นะฮะ ระบบก็ เดี๋ยวหาที่ตั้งจัดไฟดีๆ แล้วก็เดี๋ยว ทำดีๆ ก็น่าจะได้ละ โอเค อันนี้ก็ ไปเรื่อยๆครับไฟฟรี สายไฟผมใช้เป็น VTC ครับ 1.5 รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าจะ เล็กไปหรือเปล่า แต่ว่าถ้าที่หาได้ที่ใกล้บ้านที่สุดตอนนี้ก็เนี่ยเริ่มร้อนละนิดๆแต่มานั่งดูโหลดกันอีกทีว่าใช้งานนานๆจะไหวไหม